ไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
อะไรพี่ดิวจะทำอะไรผมอ่ะ
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยฟรีฟรีล้อฟรี
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยระเบิดใครวะ
ล้อฟรีก็ดีไม่ต้องจ่ายตังค์
อุ้ย
เลยด่านนี้บินได้
เอาไมกูหายแล้วโอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับผม Feeling Rock อีกเช่นเคยฮะวันนี้แข่งรถมอเตอร์ไซค์ในด่านที่โคตรจะ hardcore นะฮะไม่รู้เป็นยังไงผมไม่เคยเล่นเหมือนกันแต่คิดดูในภาพนั้นจะ hardcore ไปกันเลยฮะ
บอกว่าอย่า
ช้าพวกมึงอ่ะ
ไปแล้วโอ้โหเข้าซอกแล้วอีกอุ้ยอุ้ยโอ้โห
วิ่งใครเบียดใครเบียด
ซอกแค่เนี้ยโอ้โห โอ้โหโอ้ยไอ้เจียวโอ้รถมึงแรงมากโอ้โหโอ้โหขับแบบไม่ต้องลืมหูลืมตา อุ้ย
เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ยตบกันได้
อุ้ยโอ้ โหด่าอะไรวะเนี่ยไอ้เจียวล้มไปแล้ว
จัดไป
เฮ้ยยังรอดอยู่เว้ย
โอ้ยเหี้ยเคนซันจันไร
เฮ้ย โอ้โห
มึงโดนกู
เวลามอเตอร์ไซค์ที่เล่นยากมากนะฮะ ไปฮะ อุ้ยขับซองนิดเดียวตาต้องไวครับผม
จะเอาเลยเคนฮัลโหล
ตามไม่ทันสิหน
เอ้ยเอ้ยหลบูปั๊บ
จัดไป
ฟุบอุ้ยอุ้ยจัดไปหนังไก่ใส่กระติบโอ้โหเข้าซองอีกแล้ว เฮ้ยให้ตายเถอะพ่อเฮ้ย เฮ้ยเชื่อเฮ้ย
โอ้โหเข้าช่องอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โดนเหยียบซ้ำอีก
ไปฮะ
เย้ออกมาแล้ว
งงว่ะไม่รู้ไหน checkpoint อันไหนอะไรยังไงเลยเนี่ยตอนเนี้ย
แต่ก็ต้อง
เดี๋ยวมันไวมากอะ
แล้ว
ที่หนึ่งมาแล้วฮะเอ้ยไปครับผม เออ เอ้ย
ไม่
เออ
รู้ไหมจะต้องเจออะไรถ้าแซงกูไป เฮ้ย
เจอแม่มึงมั้ง
ปวด
เฮ้ย หาเอ้ย
ทำไมพี่ถึงพูดอย่างนั้น
ใครวางระเบิดอ่ะพี่
เฮ้ยกด F ค้างนี่หว่าไอ้สัตว์ กดผิดวะเนี่ย
ไอ้หลุดโค้งไปเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตั้งไอ้
เอา
เฮ้ย พวกมันด
ฮ่ามันจะเล่นระเบิดไง
ิ
มึงก็เล่นระเบิดไง
เออไม่น่าเล่นเลยกู นั่นไงระเบิดตัวเองด้วยเมื่อกี้ กูไม่น่าเล่นเลยฮะ
อุ้ย
<laughs>
ไอ้สัตว์
อุ้ยอุ้ย
อะไรพี่ดิวจะทำอะไรผมอ่ะ
อุ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยฟรีฟรีล้อฟรี
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยระเบิดใครวะ
ล้อฟรีก็ดีไม่ต้องจ่ายตังค์
อุ้ย โธ่อีกนิดเดียวเอง หาเอ้ย
อะไรกันเนี่ยเขาเล่นอะไรกันเนี่ย
ไม่
เอ้าอูระเบิด
เอออย่ายิงใครยิงวะ เอ้ยเชยกู
มิสเตอร์ออฟยิง
หาเอ้ยล้อไม่ไปเลยอ่ะโอ้โหล้อเสียเลยฮะ ที่สุดท้ายเลยเมื่อกี้มาที่หนึ่งดีๆเสียเลย
ไม่
เอายางแตกอะไรวะ
หัวหลอนนะ
หัวรอแล้วนะบังฮามาซิแม่มึงเนี่ย โอ้โหคือ อยู่ดียางก็ฟู่อ่ะ
ยังฟู่เหรอ ดีแล้วน้ำยาได้เดินง่าย
<laughs> ที่สุดท้ายเลยฮะเมื่อกี้มาที่หนึ่งดีๆ มีน้ำใจก็รอกันหน่อยนะฮะ
ไม่มีอ่ะ
หายาก
ไม่มีอ่ะ อุ้ยเย็นเคดีเคมันนี่มาต้องฟักเกอร์
กูไม่รู้เรื่องเลย
เออ ไป
ไม่
น่ารัก
ด่านไม่เคยทำให้นึกถึงเจลรันเนอร์ที่ผายเลย
เออ
แต่แบบขับรถอ่ะ
เฮ้ย ลูดลูดลูดโอ้ย ยากว่ะ
ชนตูดกูวะ
เอ้า
ไปเว้ยเอ้ยกระโดดอย่างเงี้ยละมึง
พี่เดียวขี้โกงอ่ะโอ้โหยิงใช้ไม่ได้
อะไรอ่ะตาเดียว
เฮ้ย
นิสัยเนี่ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้
เออเฮ้ย
โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหแมป อย่าใช้ระเบิดนะพี่ขอร้อง
โหลูกฟุตบอลก็มาไอ้ห่าเฮ้ยเดี๋ยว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  โอ้โห อุ้ยเต็มเต็ม
เอ้า
ไอ้ห่าระเบิดกูหมดแล้วเหรอวะ อ้าวหามีเบรกด้วย กูเปิดหาระเบิดอยู่ไอ้สัตว์หาระเบิดไม่เจอ
เฮ้ย
หล่อเลย
ไอ้ออฟ
ต้องหนีเต้ยก่อน
พี่ดิวนี่หว่า ผมมาแก้แค้น
โอ้ ยกูนี่ไปแบบบอดสไลด์เลย
เอ อ เอ
ใจทำด้วยอะไรวะพี่เหลว
อ
ผมที่
ไปที่หนึ่ง
โหด่าแม่
สุดท้าย
เลยเหรอ
งโคตรอุทุกกระพุงมากเลยอะ
ผมล้างท้ายเนี่ย
ฟู้ โหดูด่านสิครับ ท่านผู้ชมฮะดูด่านสิฮะเอ้ยเบรกครับผม
เฮ้ยเส้นชัย เส้นชัยมาแล้ว
ไม่มีใครรอผมเลยอะ
รอบเดียวเหรอวะ
Hello bitch
รอแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันน้ำแล้วน่ะโอ้โหขับได้นึกว่าน้ำไอ้นี่ โอ้ตรงวิ่งในน้ำด้วยประเด็นโอ้โหโคตรท้าทายด่านหาอะไรกูเนี่ย ไปฮะ
เออใครเป็นคนเลือกด่านเนี่ยตบกระบาลสักทีดิ
อุ้ยเหี้ยกับโดนระเบิด
ไปเว้ยโอ้โหแม่งกูหลบระเบิดได้โอ้โหเข้าเส้นชัยครับเอ้ยโห <laughs> ยกหน้าล้มเข้าเลยอะ เฮ้ยแต่ด่านมันจริงมันน่าจะทำสัก2รอบเฮ้ยมันได้แค่รอบเดียวนี่หว่า standard แค่รอบเดียว
แป๊บนึงพี่โอ้โหจะ DNF แล้วเหรอ อ่ะปล่อยเลยละกัน
ดีเอไป โอ้กาก
แต่ที่6ครับแพ้ หมดเลย1,000เรา
ด่านออกจะง่าย easy fucking shit
ถ้าผมไม่ติดเล่นระเบิด ตั้งแต่ที่แรกนะผมมีสิทธิ์ได้ที่1เยอะมากเลย
นี่ไง
ติดเล่น
พี่
ถ้าผม
ระเบิด
เต้ยไงชอบแกล้งคนอื่นไงเวรกรรมตามทัน
ไม่โดนระเบิดใครก็ไม่รู้
กำตามหนองเลยกูเอาน้องไม้ได้ที่1เหรอเนี่ย
เออผู้หญิงแพ้เอ้ยผู้หญิงชนะอะไร จบแล้วจบแล้ว
เสียเงินเบ็ดให้น้องไม้เลยน้องไม้เบ็ดด้วยเหรอหนู
ไม่ได้เบส
อ๋อไม่ได้เบ็ด
เออผมอยากจะรู้จริงใครบอกว่าห้ามเอาฮาคุโชมา
น้องไม้อ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะต้องหัดเบ็ดบ่อยๆนะคะจะได้ชำนาญการจะได้มีเงินเยอะๆ
คำพูดนี้มีเงื่อนงำ
<laughs> เงินงาม เย่เย่เย่ตอนนี้เราได้เนโร่ครับผม ทำไมพระอาทิตย์จะตกดินนะกูเลือกกลางวันไม่ใช่เหรอ
เป่งเป่งเป่ง
โอ้โห ด่าน เอาเถอะมึง
Just do it
just do it
Just do it เข้าใจไหม
ไป ไปฮะ
Make your dream be dream
โอ้ตายโอ้โหเลย
โอ้โหเริ่มมาก็ปาระเบิดเลยอะดูดิ
กันเป็นแถบครับ
ไม่ใช่ มันเป็นถังแก๊ส กังแป๊ด
อุ้ย
เกาแต๊ด
โอ้มันเล่นยากไอ้เหี้ย
เล่นยากเล่นยาก
พ่อมีตาย
มันชนกันอ่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วดูดิ
อย่าขวางงี้ดิอย่าขวางงี้ดิ
ขวางดูเขาชนดิ
โอ้ยหา ความรักความเมตต
ไป
อาไปกันก่อน
า
โอ้
เอามันลงมาทางลัดได้ว่ะ
เสีย มันต้องไต่นี่ให้ได้อะถ้าไต่ได้คือผ่านเลย
มันมีทางลัดอยู่นะพี่รู้อ่ะ แต่ว่ามันไต่มันอยู่ตรงนู้นอ่ะโอ้โหต้องไป
อุ้ยยากว่ะ
โอ้โหโดนชน แอกเลย
มานะแต่ไอ้เชี่ยลวง
ไปฮะ โอ้โหยากครับ
ลงที่เดียวเลยพี่
จังหวะต้องดีมากๆเลยนะถึงจะไต่ได้นะ
What the heck
โอ้ยเหี้ย
ชุด
เลนแม่งก็เล็กซะเหลือเกิน
โอ้
ได้หัวร้อนแน่พี่
เฮ้ยผ่านแล้วโว้ย
มีหัวร้อนนะ ไปพี่ขอใกล้ก่อนน้องไม้
ไอพี่ผมผ่านแล้วนะ
โอ้โหทุเรศ
โกงเหรอ
นะ
ไปไงอ่ะ
ก็ขับตรงมาเฉยๆก็ได้ checkpoint เลย
เชี่ยโกงว่ะ
มึงไม่ตายแล้วมาโถไอเคน
โคตรโกงอะนะ
ให้ตายจากชาตินี้ตายก็ตายไม่ได้
เฮ้ยมึงไม่ใช้ความพยายามกันนะ
ไต่ได้ดิมันต้องมีวิธีดิเออ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู
ชนะแบบนั้นมันจะภูมิใจอะไรวะ ไอ้ห่าพวกมึง เล่นกันขี้โกงชิบหายสัตว์
เดี๋ยว เดี๋ยวนับเวลาถ้าพี่ไปผ่านได้นะผมให้พี่เลยอ่ะ
กูเก็บ checkpoint ได้แล้ว
ผมให้พี่2 บาทเลย
โอ้โหทำไมเขาไปกันเร็วจัง
<laughs> พี่ไต่มาเหรอ พี่ไต่มาเปล่า กูว่า
<laughs> กูไม่อยู่ละ ใครจะตายก็ตายกูไม่ตายกับคนละ ไอชิบหาย
เมื่อกี้ด่ากูเล่นอยากมีความสุขไว้แต่ตามกูตาย
เส้นชัยอยู่ข้างหน้านี่เองเหรอวะ เส้นชัยมันอยู่ไกลปะวะ
อ้าวไอ้เหี้ย
โอ้โห
อ้าวได้ที่เท่าไหร่วะ
แล้วกูสาจอดรอทุกคนแม่งเข้าเส้นชัยกันไปหมดเลย
ไม่ได้
What the fuck
เฮ้ยจะตีลังกาเข้าเส้นชัยฮะ
ไอ้ดิ
ดูฮะ
พี่เต้ยระวังเลย
just do it เออ
แล้วใครยังไงนี้อยู่เลยอะ
เฮ้ยพอเข้าก่อนเลย้
ได
เอ้ยถอยหลังเข้า
ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิต้องทำให้ได้ดิ10 กว่าวิเนี่ยต้องทำให้ได้ดิไอ้
มึงจะตายได้เหรอ
ใครจะเล่นก็เล่นกูไม่เล่น
กระโดดไปง่ายกว่าเยอะเลย อ่ะเราดูความยาก
ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยไอสัตว์ DNF ใครเปิดสาวอ่ะ
ไอ้
มีสาวไว้ด้วย
อ่ะเปิดเพลงให้พี่ออฟหน่อยดิ
เคนกูไต่ได้มึงจะให้อะไรเมื่อกี้
เฮียเกมอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
มันสาวอ่ะ
แต่มันจบเร็วไปอ่ะพี่ดา
โอ้ย พอแล้วปวดคอ เจอกันใหม่พาหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบานแจ้จ้ะ
สวัสดีคร ก
มีส่งท้ายกูด้วย
ไอโอ๊ตถ้ามึงจะเป็นดีเจเปิดเพลงได้เสร็จมึงซื้อ Launchpad มาเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
And his name is John C.